มารู้ องค์ประกอบของร่างกายของเราค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกายคือน้ำค่ะ น้ำ คือ ส่วนประกอบหลักและ จะบอกว่าน้ำ จำเป็นกับร่างกายมาก ร่างกายควรได้รับน้ำที่เพียงพอ และเป็นน้ำสะอาด ควรดื่มน้ำให้ได้มากกว่า 3 ลิตร เป็นอย่างต่ำ ไต ของคนปกติรับน้ำได้ 15 ลิตร ใน 1 วัน คนที่เป็นโรคไตควรปรึกษาแพทย์ และวิธีที่ดื่มน้ำให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือการจิบหรือการใช้โหลด ดื่ม จึงจะให้ประโยชน์มากที่สุด หาน้ำสะอาดให้ดื่มให้ด่วนค่ะทุกคน